ก็สวัสดีครับมาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับ กับเจ้านี่ฮะ วันนี้เราจะพามาซ่อมช่องแอร์ รุ่นนี้ถ้าใครเคยใช้ Isuzu รุ่น tfr หรือ Dragon R อยู่ก็จะรู้เนี่ยช่องแอร์ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าอันนี้สังเกตนะจะไม่เหมือน tfr มันจะเป็น จบแค่นี้นะครับใส่ไว้ในช่องตรงคอนโซลตรงกลางแต่อันนี้มันเป็นของ ไทยรุ่งครับเวนโต้นะครับอีซูไทยรุ่งเวนโต้เป็นรถกึ่งรถแวนนะครับ7ที่นั่ง12ที่นั่งนะครับก็คือเนี่ย ช่องแอร์ของเขามันจะแตกต่างกันคือนี่มันจะมีเป็นท่อ เขาเรียกท่ออะไรอะท่อที่มัน คล้ายๆท่อน้ำทิ้งอะที่มันยืดหยุ่นได้เขาเรียกท่ออะไรผมไม่เข้าใจนั่นแหละต่อมาจากตู้แอร์เพราะตู้แอร์มันจะไม่เหมือนกัน บางคนว่าเอ๊ะทำไมมันเสียนี่มันเสียนะครับเนี่ยคือเดี๋ยวตอนนี้มันก็เนี่ยแรกมันเป็นยิ่งกว่านี้ตอนนี้ผมซ่อมไปแล้วข้างในแต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ มันยังคอกแคกได้ไหมนี้ผมเลยจะมา DIY ใหม่วันนี้จะมาพาซ่อมใหม่อีกทีนึงนะครับ ให้แบบว่ามันปรับแล้วมันสามารถ ดูเรื่องดีกว่านี้ครับอันนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะเห็นไหมสังเกตนะ อ่อนตัวไปเนี่ยมันจะกดนี้มันจะยุบเห็นไหมเนี่ยที่ขี่รถไปแล้วมันจะตกอย่างนี้ครับมันไม่แน่น เดี๋ยวผมจะ DIY เปลี่ยนใหม่โดยจะใช้นี่นะ นี่ เป็นบัตรซิมอะ ที่เวลาเราไปซื้อซิมมันจะมีไม้เนี่ยเป็นพลาสติกลักษณะนี้ แล้วเราก็จะมาเจาะใส่เดี๋ยวลองดูนะว่ามันขนาดมันพอไหมครับหรือว่าสาย cable tie ก็ได้นะครับสาย cable tie ก็ได้มาเจาะก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองดู จุดนี้นะฮะจุดนี้นะเนี่ยตัว โยกซ้ายขวาเนี่ยอันนี้ ตรงนี้ ผมจะใช้เป็น cable tie นะครับเนี่ยจะใช้เป็น cable tie นะครับอันนี้ แล้วเราก็มาเจาะรู ให้เขาอยู่ตรงกลางนี้ครับเวลาเราจะใส่นะเนี่ยปุ๊บตรงนี้มันจะมีเป็นหมุดหัวอยู่แล้วก็เจาะรูวัดระยะให้มันได้แล้วก็เจาะรูแล้วก็ cable tie เนี่ยกดลงไป นะมันก็จะปรับเนี่ยมันก็จะปรับได้ครับ นี่โยกได้ซ้ายขวามันจะวิ่งเท่ากันนะครับรูนี่ก็อย่าให้มัน หลวมไปคับไปนะครับให้มันพอดีกดไปแล้วมันจะล็อกหน่อยนึงอะฮะ ว่ามันก็จะนั่นได้ แล้วพวกนี้มันจะไม่เสียครับถ้ามันไม่โดนความร้อนยังไงมันก็ไม่เสียครับ ไอตัวสาย cable tie อ่ะเราก็รู้อยู่ว่าเราใช้รัดของฮะ ส่วนไอตัวในเนี่ย ผมไปใช้เป็นตัวฟองน้ำเห็นไหมเนี่ย อันนี้มันมีปัญหาคือมันยืดหยุ่นได้ครับเวลาไปปรับเนี่ยข้างล่างเนี่ยขาดแล้วข้างล่างที่มันหลุดกันเนี่ยที่มันหลุดจากตัวนี้คือมันขาดเห็นไหมเนี่ย มันขาดแล้วมันยืดหยุ่นได้แล้วเดี๋ยวผมจะ ลอง ดัดแปลงดูครับเดี๋ยวจะเอาออกก่อนโดยที่ไม่ต้องแกะตัวนี้นะจะลองดูเอาออกได้ไหม น่าจะได้อยู่เพราะนี่มันมีความหนาอยู่ต้องระวังปลายมันหักด้วยนะครับนี่ฮะเนี่ยข้างนี้ออกแล้วเนี่ย ผมใช้เป็นฟองน้ำนี่มันไม่ดีนะครับเนี่ยเจาะรูลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเอาไว้เอาก็ไว้ก่อนไว้ทาบระยะรูของมันเนี่ย เราก็ใช้แผ่นเพจนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าพวกนี้มันแข็ง แล้วเราก็เจาะรูให้มันเสร็จให้มันคือแบบ ไม่ต้องหลวมมาก ฮะให้มันสีกับเกือบฟิตๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราใส่ไปมันจะกดลงไปเหมือนเข้าล็อกกันแล้วกึกกึกกึกเพราะตรงนี้หัวตรงนี้ สังเกตหัวเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบเนี่ยล็อกได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นหัวพลาสติกยื่นออกมาเนี่ย ตรงด้านหัวด้านบนเนี่ยมันจะใหญ่กว่าโคนด้านล่างนะครับเนี่ยหัวเนี่ย หัวด้านบนมันจะใหญ่กว่าโคนด้านล่าง แล้วมากดลงไปมันจะล็อกได้นะครับแล้วเราต้อง เจาะรูเนี่ยไม่ต้องให้มัน หลวมมากนะครับให้มันพอดีอ่ะ พยายามเจาะให้พอดีรูก็คือเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ย วิธีเจาะรูเจาะยังไงเราก็ใช้หัวแรงนะครับหัวแรง เจาะหัวแรงปลายแหลมๆมาเจาะแล้วก็เอามีดคว้านๆหน่อยนึงก็ได้แล้วนะครับผมจะทำให้ดู นะครับ คือบางคนสงสัยเอ๊ะทำไมไม่ซื้อใหม่เลยนะครับ ซื้อใหม่ก็ได้อยู่ครับแต่อันนึงทั้งหมดซื้อใหม่มันก็ต้องซื้อทั้งหมด4อัน4อันนี่ก็ ตก500กว่าบาทนะครับแต่ที่สำคัญทำไมเหรอครับ สีครับ ซื้อใหม่ส่วนมากจะมีแต่สีดำกับสีเทาอันนี้มันออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเทาๆนะครับ ถ้าเราไปซื้อใหม่เนี่ยไปใส่กับคอนโซลเนี่ยมันจะไม่เข้ากับสีกับเดียวกับคอนโซลนะครับ ผมถึงเลือกที่จะซ่อมหรือ DIY ครับเพราะว่ามันจะเป็นสีเดียวกับตัวคอนโซลครับอันเนี้ยเพราะที่คอนโซลตัวรถมันไม่ใช่สีดำเหมือนคอนโซลรถ tfr ครับมันจะเป็นออกสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลไม่ใช่สีครีมนะสีน้ำตาลเนี่ยสีแบบนี้เลยเนี่ย พอมันเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวเข้าสีเดียวกับตัวคอนโซลนะครับผมถึงไม่อยากไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ซื้อใหม่4ตัวมันก็ตกประมาณ500กว่าบาทนะครับ อยากได้ตัวเดิมๆให้มันได้สีเดียวกับตัวรถนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมา ทำตัวนี้ต่อครับนี่ครับเอาเราได้ตัวนี้มานะครับเราก็ตัดตัวนี้นี่ครับ นี่อันนี้มันจะพอดีเลยเนี่ยอาจจะสั้นไปหน่อยนึงเราก็ใช้ด้านนี้ ครับหรือใครจะหาเป็นพวก พลาสติกอะไรก็ได้แข็งๆลักษณะแบบนี้ ลองดูนะผมนี่ก็ลองดูผมแต่ผมเคยทำแล้วมันใช้ได้อยู่นะครับตัวพลาสติกพวกนี้เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็กะได้ละเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับพอดีเรามีไกด์เดิมถ้าไม่มีไกด์เดิมเราก็วัดนะครับวัดระยะของมัน ใช้ฟุตเหล็กวัดเลยว่า ตัวระยะห่างเนี่ย จากตัวจุดนี้จากตัวจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้มันเลยมานิดนึงนะครับไม่ต้องเลยเยอะเลยเยอะเดี๋ยวอาจจะมีผลกับการยันขึ้นยันลงอาจจะไปค้ำข้างบนได้แล้วก็ไม่ต้องให้มันเลยตัวรูนี่เยอะนะครับเนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้มันจะยาวอยู่ประมาณ 4.5 ครับยาวอยู่ 4.5 เซนนะครับอันเนี้ย 4.5 เซน ความหนาก็ไม่ต้องหนามากสัก4มิลก็ได้ครับเนี่ย ความหนาแล้วก็อยู่ที่สัก4มิลนะครับเนี่ยความหนา4มิลแล้วก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเรา ขอ mark ก่อนนะครับ ตำแหน่งรูนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเราใช้ดินสอ ล่างนะครับเพราะว่าถ้าเป็นปากกามันจะไม่ค่อยติดนะครับเนี่ยใช้ดินสอขูดนี่ฮะเนี่ยตำแหน่งรูเนี่ยแล้วก็อันนี้ทาบ แล้วก็วางมันจะมี1 2 3 4 5อันนะครับบานพับเนี่ยตัวบานพับนี้จะมีอยู่5อันนะครับเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ครับแล้วจะพอเราตัดเสร็จแล้วมุมนี้แล้วก็โครงมนซะหน่อยกระดาษทรายมนซะหน่อยนะครับ ก็เวลาตัดก็ใช้มีดคัตเตอร์ครับค่อยๆกรีดกรีดกรีดนะครับ ใช้คัตเตอร์คมๆเวลาตัดนะใช้คัตเตอร์คมๆค่อยๆกรีดกรีดกรีดนะครับกรีดลงไปเดี๋ยวมันก็จะขาดด้วยกันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ข้างๆนี้ก็ปาดให้มัน หมุนออกไปแล้วกระดาษทรายแต่งให้มันโค้งนะครับ โอเค ส่วนรูแล้วก็วัดตำแหน่งรูให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ หัวแรงปลายหัวแรงค่อยเจาะนะครับโอเคเดี๋ยวขอเจาะก่อนนะขอตัดกันนะครับครับแล้วก็ใช้ มีคัตเตอร์ครับหักปลายให้คมนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ค่อย นะ ค่อยกรีดอย่างนี้นะครับ พื้นเนี่ยถ้าใครไม่มีแผ่นยางลองตัดก็ใช้ สมุดหรือหนังสือเก่าๆครับมาวางแล้วนี่วางครับมันจะได้เพราะอะไรเพราะตัดกับแผ่นโต๊ะพวกโต๊ะแข็งๆกระจกเนี่ยเดี๋ยวปลายคัตเตอร์มันจะเสียครับเราก็ต้องใช้สมุด หาสมุดถ้าไม่มีแผ่นยางนะหาสมุดรองหรือใครมีแผ่นยางลองตัดกับแบบนี้ครับแล้วก็ใช้เหล็กฟุต ถ้าเป็นพลาสติกไม้บรรทัดพลาสติกมันอาจจะกินขอบไม้บรรทัดได้ครับเนี่ยแล้วก็ใช้เหล็กฟุตเนี่ยฮะ ค่อยตัดนี้ครับเนี่ยค่อย นำร่องไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็มันเป็นร่องเนี่ยมันก็จะ ได้แนวมันแล้วครับเราจะค่อยๆตัดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเนี่ยออกแรงกดนิดนึงระวังฉลับระวังมันฉลับเข้านิ้วนะครับใจเย็นนะครับอย่าไปกดแรงนะครับ เริ่มขาดแล้วครับตอนนี้ เราจะรู้ได้เริ่มจะเริ่มขาดแล้วครับตอนนี้มันกรีดเข้ายางเนี่ยได้แล้วครับเห็นไหม เนี่ยแล้วขอบมันจะไม่เสียนะครับขอบมันจะไม่เสีย เนี่ยอันนี้ก็นะ มันก็จะไม่แข็งมากนะมันจะไม่แข็งมากนะพอเราตัดแล้วก็จะไม่แข็งมากนี่เราก็จะมาตัดจุดนี้จุดหนึ่งนี่ครับจุดนี้จุดหัวนี่ มันจะยาวอยู่ที่ประมาณนี้นะครับนี่กดมีดแล้วก็กด ไอ้นี่ตามไปด้วยครับมันจะไม่เข้านะครับหรือใครจะใช้ตะไคร้ หนีบน่าจะได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมใช้นี่หนีบน่าจะได้แล้วเนี่ย เล็กๆนี้ กรีดให้มันเป็นรอยนะครับแล้วก็นี่หนีบปึ๊บโอเคระวังกระเด็น เข้าตานะครับเนี่ยแล้วก็มุมนี้ฮะ มุมนี้เราก็หนีบอย่างนี้นี่ฮะ ใช้ครีมตัดลวดหรือตะไคร้ก็ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ครับโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากระดาษทรายถู ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันมีรอยอยู่นะครับเดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวมันลบนะครับเอาหัวแรง จิ้มไว้ก่อนเนี่ยหัวแรงจิ้มไว้ก่อนนะครับที่เรา mark ไว้นะฮะ นี่หัวแรงจิ้มไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะลบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาแต่งนะครับมาแต่งใช้กระดาษทรายแต่งนะครับ หรือใครมีตะไบก็ได้นะครับเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ ใช้หัวแรงเจาะพอให้เป็น รอยฝั่งนี้นะครับเห็นไหม พอเป็นรอยเสร็จแล้วเราก็ใช้ มีดคัตเตอร์นะครับนี่ปลายมีดคัตเตอร์ครับค่อยๆม้วนนะครับอย่าไปเจาะทะลุครับรูมันอาจจะใหญ่ได้ครับ แล้วก็เอามีดคัตเตอร์วนฝั่งนี้อีกทีนะครับนะฮะก็อันนี้เราก็ปาดให้เรียบก่อนนะครับนี่ฮะ พอหัวแรงจิ้มไปเนี่ยมันจะมีเป็นเศษ พลาสติกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆครับค่อยๆตัดเศษพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับนี่ฮะ ค่อยๆตัด เศษพลาสติกนี้ให้มันเรียบนะเห็นไหม เสร็จแล้วมาด้านนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะมีรูเห็นเราจะเห็นรูไหมครับเนี่ย แล้วก็ใช้นี่ เอียงมีดคัตเตอร์หน่อยนึงเนี่ยใช้อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย หมุนนี้นะครับเนี่ย รูมันก็จะใหญ่ขึ้นฮะ แล้วก็กะดูไม่ต้องกว้างมากนะครับนี่ฮะ เราอยากให้มันกว้างแล้วก็เอียงมีดคัตเตอร์อย่างนี้ก็จะเจาะ มีดคัตเตอร์ก็จะเจาะเข้าไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม ครับ มาเราจะได้รูแล้วเห็นไหมเนี่ยเราจะได้ลักษณะรูแล้วเห็นไหมครับ เราใช้เอียงคัตเตอร์เอาอย่างนี้นะครับเนี่ย ทำแบบนี้ทุกรูเลยครับเนี่ยรูมุมได้เหมือนกันเนี่ย แล้วก็ตั้งตรงก่อนฮะตั้งตรงให้รูมันนั่นก่อน ให้ตำแหน่งรูมันได้ก่อนแล้วก็เอียงมีดนะครับ เอียงมีดคัตเตอร์นะครับเนี่ยมันก็จะค่อยๆกิน ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ ใช้ค่อยๆใช้ตะไบ หางหนูเล็กๆเอาแยงอีกทีนะครับ ครับ นี่ครับเนี่ยเราก็เจาะ รูได้มาที่ เทคนิคนะครับรูนี้ รูนี้กับรูนี้ เจาะ ให้เขาดูคับๆหน่อยนะครับฟิตๆหน่อยนะครับส่วน3รูนี้ ไม่ต้องคับมากก็ได้ครับเพื่อที่2รูนี้2รูนี้มันไว้ล็อกครับไว้ล็อก ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นบังคับไอ้พวกนี้บังคับอยู่แล้วนี้ไม่จำเป็นต้องคับก็ได้ครับหลวมๆหน่อยก็ได้นะครับแต่2หัวนี้ คับๆหน่อยก็ได้ครับ ไม่ต้องคับมากนะครับมันเดี๋ยวมันจะ ปรับไม่ได้ก็พอ ใส่แล้วรู้สึกว่ามันจะแน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าพอเราโยกปรับเนี้ย2ตัวนี้จะได้เป็นตัวบังคับไม่ให้หลุดไม่ให้แป้นนี้หลุดออก จากขาล็อกนะครับตัวนี้3รูนี้กว้างๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรโอเคนะครับเพราะว่าเราโยกมันจะเกี่ยวไปด้วยในตัวครับมันจะได้ไม่ฝืดนะครับตอนนี้วิธีใส่นะครับเนี่ย ที่ใส่อาจจะยากนิดนึงนะครับผมต้องใช้แว่นขยายส่องนะครับ แล้วก็เอาปลายเนี่ย ให้จัดวิธีใส่ก็จัดตรงนี้ ให้มันอยู่ในแนวดิ่งนะครับนี่ใบพัดเนี่ยมันอยู่ในแนวดิ่งสังเกตนะฮะ แล้วก็เอาด้านนี้ใส่ไปก่อนด้านหนึ่ง หัวด้านนี้ใส่ไปก่อนเลยหัวหนึ่งนะครับแล้วก็หาอะไรกดนะครับ ใครควงปากแบนกันนะครับกดนะครับ เนี่ย ที่ผมมองไม่ค่อยเห็นนะต้องแว่นขยาย เนี่ยเอากดเข้าไปด้านหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะแล้วเราค่อยๆไล่ใส่ทีอันทีอันนะครับถึงอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผม ขอใส่ครับเสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกทีเพราะว่าผมต้องใช้แว่นขยายส่องนะครับแว่นขยายใหญ่ส่องมองไม่เห็นนะครับนี่ฮะกดเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นเงี้ยงเงี้ยงอย่างเงี้ยแล้วก็จับนี่ให้มันอยู่ในแนวดิ่งเท่าๆกันนะครับเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ย รุ่นนี้มันจะเป็นท่อแบบนี้ครับเห็นไหมนี่ ครับมันจะเป็นท่อออกมาจากตู้เลยครับมันไม่ใช่ว่า เป็นตู้แอร์เหมือน tfr ครับมันจะเป็นท่อครับ โอเคผมขอใส่นะครับต้องใช้สองมือนะครับ ครับใส่เสร็จแล้วก็ยัดกลับเข้าไปอย่างเดิมนี่ครับอย่างเงี้ย แค่นี้ประมาณนี้เลยนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นฮะสีเดียวกับ คอนโซลรถนะครับถ้าเราไปซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะคนละสีนะครับ เนี่ยอันนี้ครั้งนี้ก็ซ่อมมาแล้วครับ ใช้นี่เหมือนกันเห็นไหม อันนี้ครับเลยเพราะว่าเรา เน้นให้รูบนกับรู อันบนอันล่างเนี่ยมันแค่มันขับเนี่ยมันก็จะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับซ่อม ช่องลมแอร์ อีซู tfr หรือใครที่ใช้ ไทยรุ่งนะครับก็โอเคลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็คลิปนี้ถ้าเกิด มีประโยชน์กับเพื่อนๆอะไรก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อไป อะไรเสียชำรุดก็ DIY นะครับเดี๋ยวจะทำให้ถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ